สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคุณครูกัสหรือครู Nuttawat Laisakorn นะครับ กับคณิตศาสตร์ป ห้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา การคูณและการหารเศษส่วนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีคลิปน่าสนใจมาให้นักเรียนเรียนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะเราได้พูดถึงเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนกันไปใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังคงเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเช่นเคยค่ะ แต่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการบวกและการลบแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะพูดถึงเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการคูณและการหารเศษส่วนค่ะ จะมีวิธีการคิดอย่างไรนะคะ จะเหมือนกันกับคลิปที่แล้วหรือไม่ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะนักเรียน นักเรียนคะนักเรียนยังคงไม่ลืมกันใช่ไหมคะว่า การแก้โจทย์ปัญหานั้นมีลำดับขั้นตอนอย่างไรนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเรายังคงใช้ขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเหมือนกันกับคลิปที่แล้วเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นจากโจทย์ง่ายๆกันก่อนค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียน แม่เทน้ำหกขวดนะคะ ใส่ถังเปล่าใบหนึ่งค่ะ ซึ่งแต่ละขวดนะคะ มีน้ำอยู่เศษสามส่วนสี่ลิตรค่ะ ถังใบนี้นะคะ จะมีน้ำอยู่เท่าไหร่คะ ไหนนักเรียนลองบอกครูสิคะว่าจากโจทย์ปัญหานี้ สิ่งที่โจทย์ต้องการถามเราคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน โจทย์อยากทราบว่าในถังใบนี้มีน้ำอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราเนี่ยคืออะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกเรามาก็คือ แม่เทน้ำหกขวดใส่ถังเปล่าใบหนึ่งนะคะ ขวดน้ำแต่ละขวดเนี่ยมีน้ำอยู่เศษสามส่วนสี่ลิตรค่ะ ครูแสดงด้วยภาพแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราจะหาปริมาณของน้ำในถังได้อย่างไรคะนักเรียน ไหนมีใครตอบว่าอะไรบ้างคะ ใครตอบว่าให้นำปริมาณน้ำในแต่ละขวด ซึ่งก็คือเศษสามส่วนสี่ลิตร บวกกันไปเรื่อยๆจนครบหกขวดบ้างไหมคะ ซึ่งจะเขียนได้เป็นเศษสามส่วนสี่บวกกันหกจำนวนแบบนี้ใช่ไหมคะนักเรียน แล้วนักเรียนคนอื่นๆล่ะคะ ตอบว่าอะไรบ้าง ครูเชื่อเลยค่ะว่าต้องมีนักเรียนบางคนนะคะ ตอบครูว่าก็นำจำนวนขวดน้ำนะคะ คูณกับปริมาณน้ำในแต่ละขวดใช่ไหมคะ ถ้าเรานำจำนวนขวดน้ำนะคะ คูณกับปริมาณน้ำในแต่ละขวด เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้อย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้ก็คือ หกคูณเศษสามส่วนสี่ค่ะ เพราะอะไรคะ เราจึงสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้คะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เพราะว่าแต่ละขวดนะคะ มีน้ำขวดละเท่าๆกัน เป็นการบวกซ้ำๆครั้งละเท่าๆกันนั่นเองค่ะ ซึ่งเศษสามส่วนสี่นะคะ บวกกันหกจำนวน สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้ก็คือหกคูณเศษสามส่วนสี่ค่ะ ดังนั้นนะคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน ได้แบบนี้เลยค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้นะคะ นักเรียนจะต้องใช้วิธีการหาผลคูณของจำนวนนับด้วยเศษส่วนค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะได้เรียนผ่านมาแล้วในคลิปที่ สิบสาม นะคะ นักเรียนลองคำนวณในกระดาษของตัวเองนะคะ แล้วเราก็มาดูคำตอบพร้อมๆกันก็ได้ค่ะ นักเรียนคะนักเรียนดูสิคะว่า นักเรียนจะได้คำตอบเท่ากันกับของครูหรือเปล่านะคะ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หกคูณเศษสามส่วนสี่ทำได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนทำได้โดยนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษ โดยตัวส่วนเท่ากับตัวส่วนของเศษส่วนเดิมค่ะ จะได้ตัวเศษเป็นเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ จะได้ตัวเศษเป็นหกคูณสามนะคะ และจะได้ตัวส่วนเท่ากับสี่เหมือนเดิมค่ะ ผลคูณของตัวเศษได้เท่ากับสิบแปดใช่ไหมคะ และตัวส่วนก็เท่ากับสี่เหมือนเดิมค่ะ เศษสิบแปดส่วนสี่ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เราสามารถนำจำนวนนับสองนะคะ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ จะได้คำตอบเท่ากับเศษเก้าส่วนสองนะคะ ซึ่งเราสามารถทำเศษเก้าส่วนสองเนี่ยให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เศษเก้าส่วนสองนะคะ สามารถทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เท่ากับสี่เศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ ไหนมีใครได้คำตอบเท่ากันกับของครูไหมคะ เรามาสรุปคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน ดังนั้นนะคะ ถังใบนี้จะมีน้ำอยู่สี่เศษหนึ่งส่วนสองลิตรค่ะ แต่เอ๊ะเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าคำตอบที่เราคิดมานั้นนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือมีความสมเหตุสมผลหรือไม่ ดังนั้นนะคะ นักเรียนนักคณิตศาสตร์ที่ดีนะคะ จะต้องทำการตรวจคำตอบค่ะ เพื่อให้เรานะคะมั่นใจในคำตอบมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะ เราจะมาพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบกันค่ะ นักเรียนคะ เศษสามส่วนสี่ลิตรถึงหนึ่งลิตรไหมคะ ไม่ถึงหนึ่งลิตรนะคะ แล้วเศษสามส่วนสี่ลิตรเนี่ยมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองลิตรไหมคะ เราจะเปรียบเทียบได้อย่างไรคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่า เมื่อเราต้องการเปรียบเทียบเศษส่วนกับเศษหนึ่งส่วนสอง เราจะเปรียบเทียบตัวเศษนะคะ กับครึ่งของตัวส่วนค่ะ ซึ่งเศษสามส่วนสี่นะคะ มีตัวเศษมากกว่าครึ่งของตัวส่วน จึงมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองลิตรค่ะ ถ้าแต่ละขวดมีน้ำอยู่เศษหนึ่งส่วนสองลิตร จะต้องมีกี่ขวดคะถึงจะเท่ากับหนึ่งลิตรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนต้องมีสองขวดนะคะ ถึงจะมีน้ำเท่ากับหนึ่งลิตรค่ะ แสดงว่าน้ำสองขวดเท่ากับหนึ่งลิตร แล้วน้ำหกขวดล่ะคะ จะเท่ากับกี่ลิตรคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ถ้าเรามีน้ำหกขวดนะคะ แสดงว่าเรามีน้ำสามลิตรค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าแต่ละขวดมีน้ำหนึ่งลิตรล่ะคะ น้ำหกขวดจะได้น้ำกี่ลิตรคะ ง่ายเลยใช่ไหมคะนักเรียน แสดงว่าน้ำหกขวดก็จะมีน้ำหกลิตรค่ะ แสดงว่าถ้าน้ำแต่ละขวดมีอยู่เศษสามส่วนสี่ลิตร หกขวดก็จะมีน้ำมากกว่าสามลิตรนะคะ แต่น้อยกว่าหกลิตรใช่ไหมคะ ดังนั้นสี่เศษหนึ่งส่วนสองลิตร จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ผ่านข้อแรกไปเป็นยังไงบ้างคะ ยังไม่เหนื่อยกันใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนยังไม่เหนื่อยนะคะ เราไปดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาข้อที่สองกันดีกว่าค่ะ ในข้อที่สองนี้นะคะ ครูมีเชือกยาวอยู่สี่เมตรค่ะนักเรียน ถ้าครูตัดออกเป็นเส้นยาวเส้นละเศษหนึ่งส่วนสองเมตร จะได้เชือกกี่เส้นคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ เราถามถึงอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เราถามถึงจำนวนเส้นเชือกที่ตัดได้นะคะ แล้วโจทย์ปัญหาข้อนี้ให้ข้อมูลอะไรเรามาบ้างคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกเรามานะคะ ก็คือมีเชือกยาวอยู่สี่เมตรค่ะ ซึ่งครูนะคะจะแสดงด้วยภาพตามภาพนี้เลยค่ะ และเรานะคะตัดเชือกออกเป็นเส้นค่ะ ยาวเส้นละเศษหนึ่งส่วนสองเมตรค่ะ แล้วจะหาจำนวนเส้นเชือกที่ตัดได้อย่างไรคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ เราแบ่งเชือกออกเป็นส่วนส่วนละเท่าๆกันใช่ไหมคะ แสดงว่าเราจะต้องใช้วิธีการหารค่ะนักเรียน ซึ่งคิดได้จากการนำความยาวเชือกทั้งหมดนะคะ หารด้วยความยาวเชือกแต่ละเส้นที่เราตัดค่ะ ในโจทย์ปัญหาข้อนี้นักเรียนสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ครูดูได้ไหมคะ เก่งมากค่ะนักเรียน เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์จากโจทย์ปัญหาในข้อนี้ได้แบบนี้เลยนะคะ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนั้น นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่ามีวิธีการหาผลลัพธ์ได้อย่างไรคะ ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ลองย้อนกลับไปดูในคลิปที่ สิบแปด ก็ได้ค่ะ หรือเราจะมาทบทวนไปพร้อมๆกันตอนนี้ก็ได้ค่ะนักเรียน สี่ หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง เป็นการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะคะ นักเรียนคะการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนทำได้อย่างไรนะคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน ให้นำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งนะคะ คูณกับส่วนกลับของตัวหารค่ะ ซึ่งเราจะได้เท่ากับ สี่ คูณกับส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสองคือเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ก็คือเศษสองส่วนหนึ่งนะคะ สี่คูณเศษสองส่วนหนึ่งหาผลคูณได้อย่างไรนะคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เราจะนำจำนวนนับนะคะ ไปคูณกับตัวเศษ โดยตัวส่วนเท่ากับตัวส่วนของเศษส่วนเดิมค่ะ นักเรียนลองช่วยคิดในใจให้ครูหน่อยได้ไหมคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ในข้อนี้นะคะ เราจะได้คำตอบเท่ากับเศษแปดส่วนหนึ่งค่ะ ซึ่งเศษแปดส่วนหนึ่งนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ก็จะได้เท่ากับจำนวนนับแปดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะสามารถสรุปคำตอบได้ว่า จะตัดเชือกได้ทั้งหมดแปดเส้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูความถูกต้องของคำตอบกันค่ะนักเรียน โดยเราจะย้อนกลับไปพิจารณาที่โจทย์ปัญหากันนะคะ ซึ่งในข้อนี้นะคะ เราได้คำตอบว่าจะตัดเชือกได้แปดเส้นใช่ไหมคะ แบบนี้เราจะหาความยาวเชือกทั้งหมดได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เราก็นำจำนวนเชือกแต่ละเส้นที่ตัดได้นะคะ มารวมกันทั้งหมดแปดเส้นค่ะ ซึ่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้ว่า แปดคูณเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ แปดคูณเศษหนึ่งส่วนสอง เราจะได้คำตอบเท่ากับเศษแปดส่วนสองใช่ไหมคะ ซึ่งเศษแปดส่วนสองเนี่ยสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนนับก็คือสี่เมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะคำตอบที่เราตอบกันว่าจะตัดเชือกได้แปดเส้น จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ผ่านมาสองข้อแล้ว นักเรียนลองบอกครูสิคะว่า ในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะคะ เราจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน นักเรียนจะต้องอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์โจทย์อย่างละเอียดนะคะ ซึ่งเราสามารถเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาค่ะ โดยดูว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ แล้วเขากำหนดอะไรมาให้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สร้างแผนหรือวิธีการในการแก้ปัญหาค่ะ ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของแผนภาพ หรือการเขียนเส้นจำนวนนะคะ แล้วเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ในขั้นต่อไปนะคะ เราก็ลงมือทำตามแผนหรือวิธีการที่เราวางไว้นะคะ ซึ่งพอเรารู้แล้วว่าประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้นะคะ เป็นการบวก การลบ การคูณ หรือว่าการหาร เราก็ลงมือทำแล้วก็หาคำตอบ แล้วก็สรุปคำตอบได้เลยค่ะ และในขั้นสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตรวจคำตอบค่ะ พอเราได้คำตอบมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ คำตอบที่เราหามาได้เนี่ยนะคะ มีความสมเหตุสมผลหรือมีความถูกต้องหรือไม่ ซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ คำตอบในข้อนี้นะคะ มีความถูกต้องหรือไม่เนี่ย เราก็แค่ย้อนกลับไปพิจารณาที่โจทย์ปัญหาค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนโจทย์ปัญหาไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ครูจะลองให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ปัญหา แล้วก็ลองแก้โจทย์ปัญหาด้วยตัวเองค่ะ นักเรียนจะลองสต็อปคลิปนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ลองทำด้วยตัวเองดูก่อน พอนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็มากดเล่นดูเฉลยที่ครูกำลังจะทำต่อไปนี้ก็ได้ค่ะ เราไปดูโจทย์ปัญหาที่ครูจะให้นักเรียนทำกันเลยค่ะ แป้งซื้อไข่ไก่มา หกสิบ ฟองค่ะนักเรียน นำไปทำอาหารเศษสามส่วนสิบของไข่ไก่ที่ซื้อมา แป้งนำไข่ไก่ไปทำอาหารกี่ฟองคะ ในนักเรียนลองบอกครูสิคะว่าจากโจทย์ปัญหาในข้อนี้ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน โจทย์อยากทราบว่า แป้งนำไข่ไก่ไปทำอาหารกี่ฟองใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน สิ่งที่โจทย์บอกกับเรามานะคะ ก็คือ แป้งซื้อไข่ไก่ หกสิบ ฟองค่ะ นำไปทำอาหารเศษสามส่วนสิบของจำนวนไข่ไก่ที่ซื้อมานะคะ ถ้าครูจะแสดงด้วยภาพ ครูจะแสดงด้วยภาพได้แบบนี้เลยนะคะ นักเรียนยังจำเรื่องเศษส่วนของจำนวนนับกันได้ไหมคะ แป้งนำไข่ไก่ไปทำอาหารเศษสามส่วนสิบฟองของจำนวนไข่ไก่ทั้งหมด หกสิบ ฟอง แสดงว่าเราจะต้องแบ่งไข่ไก่ออกเป็นกี่กลุ่มคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะนักเรียน เราจะต้องแบ่งกลุ่มของไข่ไก่นะคะ ออกเป็น สิบ กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะจัดไข่ไก่ได้กลุ่มละกี่ฟองคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน นักเรียนลองแบ่งดูจากภาพได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเราแบ่งเป็นกลุ่มนะคะ สิบ กลุ่ม เราจะได้กลุ่มละ หก ฟองเท่าๆกันค่ะ แป้งนำไข่ไก่ไปทำอาหาร สาม ส่วนจากทั้งหมด สิบ ส่วน แสดงว่าแป้งนะคะนำไข่ไก่เนี่ยไปทำอาหารกี่ฟองคะ นักเรียนลองนับดูสิคะว่าได้ทั้งหมดกี่ฟองเอ่ย กลุ่มที่หนึ่งค่ะ กลุ่มที่สอง และกลุ่มที่สามนะคะ ถ้าดูจากภาพนะคะ นักเรียนแสดงว่าแป้งนำไข่ไก่นะคะ ไปทำอาหารทั้งหมด สิบแปด ฟองนั่นเองค่ะ แล้วโจทย์ปัญหาข้อนี้เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนได้แบบนี้เลยนะคะ เรามาหาคำตอบจากประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ดูสิคะว่าจะได้คำตอบเท่ากับรูปภาพที่เราแสดงไปก่อนหน้านี้หรือไม่ค่ะ เศษสามส่วนสิบคูณหกสิบทำได้อย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ทำได้โดยนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับนะคะ โดยตัวส่วนเท่ากับตัวส่วนของเศษส่วนเดิมค่ะ ซึ่งจะได้ตัวเศษเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะได้ตัวเศษเท่ากับสามคูณหกสิบนะคะ และจะได้ตัวส่วนเท่ากับสิบเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งผลคูณของตัวเศษนะคะ จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ ตัวส่วนก็เป็นสิบเหมือนเดิมค่ะ เศษหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนสิบทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เมื่อเราเอาจำนวนนับสิบนะคะ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน เราจะได้คำตอบเท่ากับ สิบแปด ค่ะ ซึ่งคำตอบ สิบแปด เนี่ย เป็นคำตอบที่ตรงกับภาพที่เราแสดงไปก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ โจทย์ปัญหาในข้อนี้เราจะสรุปคำตอบได้ว่า แป้งนำไข่ไก่ไปทำอาหารทั้งหมด สิบแปด ฟองค่ะ ต่อไปเราจะมาตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบกันค่ะนักเรียน โดยเราจะไปพิจารณาที่โจทย์ปัญหากันนะคะ เราได้คำตอบว่าแป้งนำไข่ไก่ไปทำอาหารทั้งหมด สิบแปด ฟองใช่ไหมคะ แล้วมีไข่ไก่อยู่ทั้งหมดกี่ฟองคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน มีไข่ไก่อยู่ทั้งหมด หกสิบ ฟองค่ะ ไข่ไก่ สิบแปด ฟองจากทั้งหมด หกสิบ ฟอง คิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ คิดเป็นเศษ สิบแปด ส่วน หกสิบ ของไข่ไก่ทั้งหมดนะคะ เศษ สิบแปด ส่วน หกสิบ สามารถนำจำนวนนับใดไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้คะ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถนำจำนวนนับ หก นะคะ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ เมื่อเรานำจำนวนนับ หก นะคะ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนแล้ว จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ นักเรียนจะได้คำตอบเท่ากับเศษสามส่วนสิบค่ะ ซึ่งเท่ากับจำนวนไข่ไก่ที่แป้งซื้อมาทำอาหารตามที่โจทย์กำหนดเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ แป้งนำไข่ไก่มาทำอาหาร สิบแปด ฟอง จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ครับหลังจากที่เรียนดูคลิปวิดีโอแล้วเรียนมีความน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนครับก็เดี๋ยววันนี้คุณครูมีคลิปเพิ่มเติมให้เรียนดูนะครับเดี๋ยวเรียนไปทบทวนคลิปเพิ่มเติมที่ครูให้ก่อนนะครับแล้วก็วันนี้มีการบ้านให้นักเรียนทำนะครับนักเรียนสามารถทำแล้วส่งได้จนถึงวันอาทิตย์นะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า หน้า สี่สิบเอ็ด นะครับให้ทำแบบฝึกหัดข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม แล้วก็ข้อ สี่ นะครับทั้งหมด สี่ ข้อนะครับก็ฝากนักเรียนให้ทำการบ้านให้เรียบร้อยนะครับส่งภายในวันอาทิตย์นี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย